มันเป็นการศึกษา
อ๋อการศึกษาที่ติดกับน้องอะไรนะ
ปอบค่ะ
น้องป๊อปเลือกข้อ
ข้อสองค่ะ
2เหมือนกันนะคะน้องคนสุดท้ายค่ะ เลือกข้อ
ข้ออะไรดีวะ
เปลี่ยนหน่อยก็ได้มั้ง
ข้อสองค่ะ
2เหมือนกันนะโอเคค่ะละนะคราวนี้เรามาโหวตพร้อมกันทั้งฮอลล์เลยนะของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะน้องๆเลือกข้อ3นะคะมี3คนที่เขาเลือกข้อ2นะถ้าทางบ้านเลือกข้อไหนนะคะครูปิงจะค่อยๆตัดออกก่อนแล้วคนไหนโดนตัดออกก่อนอย่าเสียใจค่ะน้องๆครูยังเป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่าข้อสอบแบบนี้เป็นข้อสอบแบบวิเคราะห์เราต้องค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆค่ะโจทย์ถามว่าเปลี่ยนอันไหนเนี่ยเปลี่ยนโครงสร้างสังคมมากที่สุดฉะนั้นเนี่ยถ้ามองไปแล้วเบอร์2นี่มีคำว่าแห่งชาติเบอร์3มีคำว่าแห่งชาติเบอร์4มีคำว่าแห่งชาติแต่ว่าเบอร์1เนี่ยเป็นแผนพัฒนาจังหวัดแบบบูรณาการมันเป็นแค่ระดับจังหวัดหรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยเมื่อมองไปแล้วคำว่าชาติชาติชาติกับจังหวัดชาติมันก็ต้องเหนือกว่าจริงไหมเพราะโจทย์เอามากที่สุดใช่ไม่ใช่ข้อ1ถูกตัดออกก่อนเลยค่ะ แสดงความเสียใจก่อนนะคะคราวนี้ถ้าเกิดน้องๆถามครูปิงว่าครูปิงแล้วเบอร์1คำว่าบูรณาการแปลว่าอะไรบูรณาการแปลว่ารวมๆกันไม่แยก อะสิใช่ไหมเรียนแบบมันก็เรียนกับครูนะได้ภาษาไทยได้สังคมได้อังกฤษผสมผสมกันเขาเรียกว่าแบบบูรณาการค่ะไม่แยกฉะนั้นหมายเลข1เป็นข้อแรกที่เราตัดออกเพราะโจทย์เอามากที่สุดค่ะเหลือหมายเลข2หมายเลข3แล้วก็หมายเลข4นะคะขอแสดงความเสียใจกับน้องที่เลือกหมายเลข4ค่ะเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าแผนพัฒนาปฏิรูปเนี่ยสาธารณสุขซึ่งสาธารณสุขเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสังคมหรือเปล่า ใช่ปะถูกไหมมันเป็นส่วนหนึ่งของสังคมสังคมมันต้องมีทั้งการศึกษาสาธารณสุขมีหลายๆด้านนะคะฉะนั้นคนที่ตอบหมายเลข4ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเพราะโจทย์เอามากที่สุดเบอร์4ถูกตัดออกค่ะเหลือ2กับ3และคำตอบที่ดีที่สุดคือตัวเลือกหมายเลข ขอแสดงความยินดีกับน้องค่ะน้องเก่งมากหมายเลข3ค่ะ เหตุผลเพราะว่าแผนพัฒนาปฏิรูปเนี่ยการศึกษาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคมหรือเปล่าฉะนั้นการที่เราตอบข้อ3ค่ะมันจะ cover คือครอบคลุมค่ะทั้งทางด้านเศรษฐกิจและทางด้านสังคมด้วยเพราะฉะนั้นคำตอบคือตัวเลือกข้อ3แน่นอนค่ะเก่งมากค่ะขออีกข้อหนึ่งแล้วกันนะคะสังคมแล้วเดี๋ยวครูจะพาน้องๆเนี่ยไปดูภาษาไทยแล้วล่ะค่ะเราไปดูกันที่ข้อ16แล้วกันไปดูทางด้านกฎหมายบ้างนะคะเมื่อกี้เราไปสาระเรื่องศาสนาแล้วก็สาระเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่พลเมืองอันนี้ก็ยังอยู่หน้าที่ค่ะแต่อยู่ทางด้านกฎหมายค่ะโจทย์ถามบอกว่า ใน4ตัวเลือกนี้นะคะข้อไหนไม่เป็นความผิดอาญาค่ะเก็บทรัพย์สินที่ผู้อื่นเนี่ยทำหายมาเป็นของตัวเราเองผิดมา ทำให้เกิดเพลิงไหม้โดยประมาทค่ะซื้อสินค้าแล้วไม่ยอมจ่ายเงินค่ะหลีกเลี่ยงไม่ไปเกณฑ์ทหารค่ะ ได้ไหมคะได้ไหมลองดูซิว่าน้องๆจะได้หรือเปล่า นะคะและนะคะคำตอบ ขอทางนี้บ้างดีกว่านะคะขอน้องหญิงบ้างมหาภัทรามใช่หรือเปล่าแนะนำตัวเองค่ะชื่อเล่นค่ะน้อง
ชื่อกุ๊กไก่ค่ะ
น้องกุ๊กไก่มอะไรคะ
ม.4 ขึ้นม .5
กำลังจะขึ้น
ม.5
ม.5 นะคะอ่ะน้องกุ๊กไก่เลือกข้
ข้อสอง
2นะคะคุณติ๊กไว้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูจากการโหวตกันว่าน้องๆทำได้หรือเปล่านะคะกุ๊กไก่ส่งมาให้เพื่อนหนึ่งคนค่ะน้องอะไรก็ได้
ค่ะเลือกข้อสองค่ะ
น้องอะไรคะ
มิ้นท์ค่ะ
น้องมิ้นเลือกข้อ2เหมือนกัน คุณติ๊กให้แล้วค่ะขออีกสักคนค่ะ น้อง
ชื่อเกรซค่ะ เกรซ เกรซค่ะ
เกส น้องเกรซค่ะหมายเลข
ข้อสอง
เลือกข้อ2ค่ะคนสุดท้ายเอาอีกสักคนหนึ่งนะ น้องอะไรเอ่ย
ตูนค่ะ
หนูตูนค่ะหนูตูนเลือกข้
ข้อสอง
2เหมือนกันค่ะและ ทั้งหอแล้วนะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันนี้เลือกข้อ นักเรียนรู้ใช่ไหมความผิดอาญานี่คือแบบว่า สำคัญที่สุดว่าครูปิ้งความผิดอาญาคืออะไรเหมือนกับไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนฉะนั้นกฎหมายจะต้องมีอะไรนะประเด็นหลักของอาญาคือจะต้องมีการลงโทษค่ะจะโดนโทษ จะดูว่าเป็นความผิดอาญาหรือเปล่าต้องไปอยู่ในประมวลกฎหมายอาญาและมีโทษสำหรับความผิดนั้นค่ะฉะนั้นครูปิงขอแสดงความเสียใจนะจะเริ่มจากว่าข้อใดเป็นความผิดอาญาบ้างเกี่ยวกับอาญานะคือทำความเสียหายกับบ้านเมืองหรืออะไรเนี่ยก่อให้เกิดความไม่สงบอะไรแบบนี้ค่ะแล้วที่สำคัญมีการลงโทษน้องๆคะนิดหนึ่งนะคะความผิดเนี่ยนะคะในทางกฎหมายเนี่ยจะแยกได้ประมาณ 2-3 อย่างแต่วันนี้ด้วยเวลาที่กระชับครูปิงขออนุญาตสรุป2อันก่อนแล้วกันนะคะคือความผิดทางด้านแพ่งกับความผิดทางด้านอาญาค่ะน้องๆเคยได้ยินไหมไอ้พวกฉกชิงวิ่งราวทำให้บ้านเมืองเดือดร้อนอ่ะแล้วโดนทำโทษเนี่ยเป็นความผิดอาญาส่วนความผิดทางแพ่งเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นการเรียกร้องความค่าเสียหายหรือเกี่ยวกับเรื่องการชำระหนี้ประมาณนี้นะคะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ถามว่าข้อใดไม่เป็นความผิดอาญาไม่เป็นนะขอแสดงความเสียใจกับน้องที่เลือกหมายเลข4ค่ะเหตุผลเพราะว่าหลีกเลี่ยงการไม่ไปเกณฑ์ทหารนี่มันผิดแน่นอนและผิดอาญาด้วยนะคะข้อนี้โดนตัดออกเป็นข้อแรกและขอตัดอีกข้อหนึ่งเลยนะคะน้องๆคือหมายเลข อย่าเสียใจนะคนเลือกเยอะเหมือนกันหมายเลข2ค่ะทำให้เกิดเพลิงไหม้โดยประมาทใจคือทำให้เกิดไฟไหม้อย่างนักเรียนซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นความผิดอาญาเพราะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเหมือนกันในกฎหมายก็เขียนว่ามีความผิดแล้วก็มีโทษด้วยค่ะฉะนั้นเหลืออยู่2ข้อนั้นคือ1กับ3แล้วค่ะโหวตใหม่ค่ะเลือกข้อ และขอแสดงความยินดีกับน้องที่เลือกหมายเลข ทางบ้านเลือกข้อไหนคะวันนี้คำตอบคือตัวเลือกข้อ3ค่ะเก่งมากเลยคราวนี้มีบางคนเนี่ยเข้าใจว่าครูปิงซื้อของแล้วไม่จ่ายคนอื่นน่ะมันก็เป็นความผิดอาญาว่าโกงไม่ได้หรอ มีคนคิดอย่างนี้ไหมคะและส่วนเบอร์หนึ่งอะครูปิงเราเก็บของของคนอื่นที่คนอื่นเขาทำหายมาเป็นของเราก็ของเขาทำตกก็มาเป็นของเราก็ไม่ผิด